สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการดึงภาพออกจากกล้อง vStarcam นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปแสดงผลใน Home Assistant หรือว่าจะเอาไปดึงภาพไปเก็บไว้หรือว่าเอาไปแจ้งเตือนใน Line Notify อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่โปรเจกต์ที่คุณจะทำเลย ก็ vStarcam เนี่ยบางรุ่นเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ ผมย้ำนะครับว่าบางรุ่นสามารถดึงภาพออกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบเปิดแอปอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถดึงผ่านตัวกล้องตรงๆผ่าน ไอ พี ได้เลย ก็จริงๆ vStarcam เนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ จะเป็น vStarcam ตรงๆมาทำเลย หรือว่าอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Nikico นะครับ แต่ว่าไส้ในซอฟต์แวร์อะไรเนี่ยก็จะเป็นของ vStarcam หมดนะครับเขาแค่ โอ อี เอ็ม มา rebrand เฉยๆ ก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่น ซี เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด นะครับ ซึ่งรุ่นไหนใช้ได้ไม่ได้บ้างเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองมาหมดทุกรุ่น แต่เท่าที่ผมเคยลองเนี่ยรุ่นใหญ่ๆพวกนี้จะใช้ได้นะครับ พวกรุ่นที่มันแบบตั้งโต๊ะอย่างเงี้ย เออ มันจะพอใช้ได้ อย่าง ซี ยี่สิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะใช้ได้ หน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นจิ๋วๆแบบนี้นะครับ พวกนี้ใช้ไม่ได้ อย่าไปซื้อมาใช้นะครับ ถ้าจะใช้กับพวก Home Assistant อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัว Outdoor นะครับ ซี หนึ่งแปด เอส ที่ผมลองก็คือใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวอื่นก็ ลองเสี่ยงดูครับ หรือว่าจะไปลองที่ร้านก็ได้นะครับ ถ้าร้านเขาใจดี ให้ลองก็ไปลองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่การ setup กล้องใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบ ไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ setup โดยโทรศัพท์นะครับ ตามปกติเลย
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
โอ้โห เสียงจีนมาเลยนะครับ ก็กด add device นะครับ ตามที่ทำปกติเลย โอ้โห ก็จะต่อได้นานเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ภาพมาแล้ว เข้าแอปได้แล้ว อ่า ครั้งแรกนะครับ พอกดเข้าไปเนี่ย มันจะให้เปลี่ยนรหัสนะครับ ก็ตั้งเป็นรหัสที่คุณจำได้นะครับ ปกติมันจะเป็น แปด หก ตัวอะไรประมาณนี้ ผมจะตั้งเป็น สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด นะครับ โอเค แล้วพอเสร็จแล้วก็กดเข้าดูนะครับ ดูว่ากล้องมันต่อกับ Wi-Fi แล้วเรียบร้อย อันนี้ถ้าใครมาถึง step นี้แล้วหรือว่า setup กล้องเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถข้ามมา step ถัดไปได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เชื่อมกล้องเข้ากับแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาโหลดโปรแกรมที่ เว็บ vStarcam นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ เว็บไซต์ของเขาเลย แล้วก็มาที่แท็บตัว Service นะครับ แล้วก็กด Software Download พอเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็ไปที่ IP Camera Finder แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรมครับ แตกไฟล์เข้ามา แล้วก็กด Run ตอนนี้นะครับ พอเราเปิดโปรแกรมมาเนี่ย มันก็จะเจอตัวชื่อกล้องของเรานะครับ แล้วก็ ไอ พี ขึ้นมาเลย หรือถ้าไม่เจอก็ลองกดไฟล์ดูนะครับ มันก็จะทำการสแกนหากล้องในวงแลนเราทั้งหมด อันนี้อย่างกล้องผมเนี่ยก็ขึ้นมาแล้ว ไอ พี ตอนนี้เป็น หนึ่ง สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สาม นะครับ แล้วก็พอร์ตตอนนี้ก็จะเป็น สามเจ็ดสองห้าสาม นะครับ ซึ่งตัวพอร์ตกับ ไอ พี ตัวนี้เวลาที่เราเปิดปิดกล้องเนี่ยบางทีมันจะเปลี่ยนนะครับ โดยเฉพาะเลขพอร์ตเนี่ย vStarcam มันจะ random port หรือว่าทำการสุ่มพอร์ตทุกครั้งที่มันเปิดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถ ดึงตัวภาพจาก ยู อาร์ แอล ได้นะครับ ถ้าเราไม่ไป fix มัน ก็วิธีการ fix นะครับ ก็ทำการกด Open ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเปิดหน้าเว็บไซต์ของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ username เนี่ยจะเป็น admin ครับ แล้วก็ password ก็จะเป็นที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แบบนี้ แล้วกด sign in แล้วตอนนี้ก็จะได้หน้าเว็บ interface ของกล้องแบบนี้มาแล้วนะครับ ถ้ากล้องรุ่นไหนที่ไม่มีหน้าเว็บ interface แบบนี้นะครับ หรือว่าเข้าไม่ได้เนี่ย แสดงว่ากล้องรุ่นนั้นไม่สามารถดึงภาพออกมาได้นะครับ โอเค ถัดไปก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ Server Push Mode อ่า ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพจากตัวกล้องนะครับ Real Time เนี่ยเข้ามาที่ตัวหน้าเบราว์เซอร์ของเราแล้ว ก็แต่เราต้องไป fix มันก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ดึงภาพตัวนี้ออกมาได้ โดยที่เลขพอร์ตมันไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว setting ตรงนี้ครับ แล้วก็กด network setting basic network setting แล้วก็ obtain ไอ พี from ดี เอช ซี พี server เนี่ยติ๊กถูกออกนะครับ เอาติ๊กออก แล้วก็ ไอ พี ตัวนี้ เดี๋ยวเราต้อง assign เป็น static ไอ พี เข้าไปนะครับ ซึ่ง static ไอ พี เนี่ยให้เอา ไอ พี ที่ตัวเราเตอร์ของเรามันไม่ปล่อยออกมานะครับ อย่างเราเตอร์ของผมเนี่ย มันจะปล่อย ไอ พี ตั้งแต่ สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดหนึ่งร้อย เป็นต้นไปนะครับ ก็ผมจะใช้ ไอ พี ประมาณ สิบจุดสิบจุดห้าสิบ นะครับ เพราะว่าเราเตอร์มันจะไม่ได้ปล่อย ไอ พี มาในช่วงนั้นนะครับ แต่ว่า สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ตัวเราเตอร์มันใช้ไปแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเป็น สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดห้าสิบ แล้วกัน อันนี้ก็แล้วแต่บ้านของคุณด้วยนะครับ ว่าใช้ ไอ พี แบบไหน โอเค ตั้งเป็น ห้าสิบ แล้วก็เลขพอร์ตนะครับ ไอ้เลขพอร์ตตรงนี้แหละครับ ที่เป็นปัญหาที่มันจะ random หรือสุ่มขึ้นมาทุกครั้งในการเวลาที่มันเปิดนะครับ ผมจะใส่เป็น แปดสิบ เลย แล้วก็ อาร์ ที เอส พี port อาร์ ที เอส พี เนี่ยจริงๆจะเป็นโปรโตคอลในการสตรีมวิดีโอนะครับ ซึ่งกล้องวงจรปิดปกติเนี่ยมันก็ใช้กันนะครับ แต่ผมไม่รู้ทำไม vStarcam มันถึงใช้ อาร์ ที เอส พี ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาปิดไว้หรือเปล่า โอเค แล้วก็กด submit นะครับ เพื่อทำการเซฟค่าแล้วก็รอตัวกล้องมัน reboot หนึ่งรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสแกนตัว ไอ พี ใหม่กัน หลังจากกล้องมัน reboot เสร็จนะครับ ผมก็จะทำการเช็ค ไอ พี อีกรอบนะครับ โดยใช้โปรแกรม IP Camera Finder เนี่ยแหละ กดไฟล์อีกรอบนะครับ ตัวกล้องก็จะเปลี่ยน ไอ พี เรียบร้อยนะครับ เป็น สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ พอร์ตก็จะเป็น แปดสิบ นะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนแล้วทีนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถ config ผ่านไอตัวโปรแกรมนี้ได้นะครับ แต่ผมเคยลองกับบางรุ่นแล้วมันไม่เปลี่ยนไม่รู้ทำไมนะครับ ก็ตั้งค่าในตัวเบราว์เซอร์เนี่ยชัวร์สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะไปที่ ยู อาร์ แอล ของกล้องกันนะครับ อันใหม่ที่เป็นจุดห้าศูนย์ โอเค ก็เปิดได้แล้ว วิธีการที่เราจะดึงตัววิดีโอออกมานะครับ ให้กด sign in ตัวที่เป็น Firefox เมื่อกี้นะครับ อันนี้กด sign in เข้าไป แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ open image in new tab ตัวนี้เราจะได้ ยู อาร์ แอล สำหรับ stream มาแล้วครับ ซึ่ง stream ยู อาร์ แอล ตัวนี้จะเป็น motion JPEG นะครับ หรือว่า JPEG แบบเคลื่อนไหวได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าตามันก็จะเป็น ไอ พี นะครับ ตามด้วย video stream cgi question mark แล้วก็ username เท่ากับ admin แล้วก็ and password เท่ากับ password ของเรานะครับ สามารถเอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไปใช้ได้เลย แต่เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนแล้วกันโอเคสำหรับคนที่ต้องการภาพนิ่งนะครับ แบบอยากดึงภาพมาเฉยๆเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ก็ให้ไปที่ตัว no plugin mode นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ open in new tab ก็จะได้ ยู อาร์ แอล เป็น สิบจุดศูนย์ สิบจุดสิบจุดศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ snapshot cgi username admin password หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็มันจะมีเครื่องหมาย and แล้วก็ตามด้วยเลขยาวๆข้างหลังแบบนี้นะครับ อันนี้สามารถลบทิ้งได้นะครับ แล้วก็สามารถกด enter ได้ ก็จะสามารถได้รูปเหมือนกันนะครับ พอเรา refresh แล้วเนี่ย มันก็จะได้รูปใหม่ขึ้นมานะครับ ผมเอามือออก อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้อง refresh หนึ่งทีนะครับ ตัวภาพมันก็จะได้ภาพล่าสุดเข้ามา แต่จะเห็นได้ว่าภาพตรงนี้มันจิ๋วมากเลยนะครับ จิ๋วสุดๆไปเลย วิธีการเพิ่มขนาดภาพนะครับ มันจะได้สูงสุดที่ หกร้อยสี่สิบ พี นะครับ ประมาณนี้สำหรับ snapshot ก็ให้เพิ่มเครื่องหมาย and เข้าไปนะครับ ตามด้วยคำว่า res นะครับ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ ศูนย์ and res เท่ากับ ศูนย์ นะครับ กด enter ทีหนึ่ง แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ ตอนนี้ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ภาพมันจะเป็นประมาณ หกร้อยสี่สิบ พี แล้ว ซึ่ง <laughs> มันก็ยังจริงๆ มันก็ยังเล็กอยู่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือใหญ่สุดแล้วเท่าที่ผมจะดึงออกมาได้นะครับ มันก็จะได้แค่นี้แหละ ต่อมาก็ได้เวลาเพิ่มกล้องไปที่ Home Assistant แล้วครับ โดยผมจะใช้ integration MJPEG ไอ พี Camera นะครับ แบบนี้ต้อง edit ด้วยตัวไฟล์ YAML นะครับ ไม่มีแบบสำเร็จรูป ก็ copy ตรงนี้ไปครับ Camera Platform MJPEG นะครับ แล้วก็ไปใส่ในไฟล์ YAML ของเรานะครับ ก็ผมก็จะแปะมันลงไปนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็เพิ่มเข้าไปที่ Camera นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็จะแปะไปเลย แล้วก็ MJPEG ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการทับด้วยตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ Open in New Tab แล้วก็จะได้ตัว ยู อาร์ แอล ที่เป็นวิดีโออันนี้มานะครับ ก็จะเป็น MJPEG ทำการ copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ ไปใส่ในไฟล์ editor ตรงที่มันเป็น MJPEG ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ Ctrl V แล้วก็ตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อกล้องได้นะครับ ผมจะตั้งชื่อกล้องก็คือ name นะครับ เออเอาเป็น Office แล้วกัน F F I C E โอเค แล้วก็ทำการกด save นะครับ แล้วก็step เดิมครับ configuration ครับ แล้วก็ทำการ แล้วก็ server control แล้วก็ทำการเช็คหนึ่งรอบว่าไฟล์ YAML ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำการ restart ตัวเซิร์ฟเวอร์หนึ่งรอบ หลังจากที่ Home Assistant reboot เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเพิ่มตัว entity กล้องเข้าไปนะครับ เพื่อแสดงว่ากล้องตัวนี้มันสามารถดึงเข้ามาใน Home Assistant ได้อย่างสำเร็จแล้วนะครับ ก็ edit dashboard ผมจะสร้างตัวการ์ดใหม่แล้วกันครับ แล้วผมจะเลือกการ์ดเป็น camera entity นะครับอ๋อไม่ใช่สิ ผมจำผิดนะครับ มันเรียกว่าตัว picture entity ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกตัว picture entity เนี่ยเป็น camera นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาเลยครับ camera office อันนี้ที่ผมเพิ่มขึ้นไปเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็ image path ก็ลบไปครับ แล้วก็ camera entity ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ เป็น camera office แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองกด save ดู แล้วก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ภาพจากกล้องก็จะเข้ามาที่แดชบอร์ดของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่นะครับ ภาพ preview แต่ถ้าเรากดตัวเต็มตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สามารถดูได้นะครับ ผ่าน Home Assistant เลย โอเคครับ ก็ขอสรุปคลิปนี้นะครับ ว่ากล้อง vStarcam บางรุ่นเนี่ยสามารถเพิ่มเข้า Home Assistant ได้นะครับ แต่ว่า vStarcam เนี่ยมันเป็นกล้องจีนใช่ไหมครับ แล้วมันใช้คลาวด์จีน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครใช้เราเตอร์ที่ดีๆเนี่ยให้ไปทำการบล็อกอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันออกเน็ตได้นะครับ ใช้แค่ในแลนเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ทำมันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยไว้ใจกล้องจีนสักเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าใครมีงบประมาณระดับหนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ตัว เอ็น วี อาร์ นะครับ หรือว่า Network Video Recorder แล้วก็ใช้ตัว Home Assistant เนี่ยดึงวิดีโอจากตัว เอ็น วี อาร์ มานะครับ แบบนั้นก็จะเป็นแบบแลนแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ครบวงจรมากกว่านะครับ เพราะว่ากล้องแบบนี้เนี่ยมันบันทึกใน เอส ดี card ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ ใครเจอกล้องก็สามารถหยิบไปได้เลย อันนี้ก็เหมือนเอาไว้แค่แบบดูขำๆเฉยๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสมากก็สามารถใช้วิธีนี้ได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ